แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ใช้ปุ๋ยกรีนลิสสูตร1สูตร2ของเรานะครับ โค้ชนิวอธิบายเป็นภาษาไทยให้หน่อยแล้วเดี๋ยวโทนี่จะได้ speak นี้เป็นภาษาอังกฤษ ไปแอฟริกาเนาะ วิธีใช้ครับ ต้องเริ่มที่สูตรหนึ่งก่อนเนาะ
สูตรหนึ่งครับก็เหมือนเดิมครับเอาสูตรหนึ่งเนี่ย 20 ซีซีผสมน้ำใส่กระมังแล้วก็เราราดเม็ดพันธุ์ครับหรือเราจะไปแช่ไว้ก็ได้ครับแช่เป็น1
ครับ
คืนก็ได้แล้วเอามาหว่าน
ครับ
เอาหว่านครับกินลิตรสูตรหนึ่งแช่ก่อนครับ
Speak English.
Yeah, the green leaf fertilizer, Formula One. You can use 200 milligram, 200 milligram with a bag of rice, and you spray it, and you start growing immediately.
ครับ ทีนี้หมายถึงว่าแช่เนี่ยเพื่อให้ไปเร่งราก
เพื่อเขา เร่งรากครับใช่
แล้วก็เพื่อเพราะมัน ออกต้นออกใบมามันก็จะได้แข็งแรง
แข็งแรงครับเมื่อเราติดเทอร์โบติดพลังงานให้เขา
เขาจะเติบโตเร็ว
จะเติบโตเร็วครับ
สปรีดเลย
แล้วก็ฉีดตามด้วยกรีนลีฟรอบที่หนึ่งกรีนลีฟฉีด
Yeah.
แล้วก็พอข้าวตั้งท้องก็กรีนลีฟสูตรสองฉีดเพิ่มเม็ดข้าวให้ใหญ่
สูตรสอง
Yeah.
ใช้ตอนไหน
Immediately the rice starts coming out, you use the Formula 2 to make it have many rice and very good.
สูตรสองก็ ไปช่วยในเรื่องอะไร
ไปช่วยให้เม็ดเต็มน้ำหนักดีข้าวไม่ลีบ เม็ดข้าวไม่ดีดคอไม่หักข้าวจะสวย
ได้ผลผลิตเยอะ
เยอะขึ้น
ขนาดเอามือไปตีอย่างเงี้ย
ไม่ร่วง
ยังไม่ร่วงเลย
You make the rice stronger. It cannot fall, even the breeze can fall. It can stretch and have many rice.
ครับและสุดท้ายเนี่ยลองไปชมแปลงนาแปลงนี้ที่ใช้ปุ๋ยกรีลิตสูตร1สูตร2และซุปเปอร์ ทรีทองสีปรับสภาพดินมาก่อนเลยนะครับ สวยมากสวยมากเลยสวยมากเลยเขียวขจีครับ
Am I?